สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังบลูทูธนะครับที่ใช้สำหรับคุยโทรศัพท์แล้วก็ฟังเพลงนะครับของยี่ห้อ Kawa รุ่น i6 นะครับสำหรับหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อ IPX4 นะครับโดนฝนได้โดนเหงื่อได้นะครับใส่ออกกำลังกายได้นะปลอดภัยหายห่วงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเจ๋งยังไงบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นหูฟังแบบ Open Ear นะครับข้อดีของหูฟังแบบ Open Ear เนี่ยก็คือมันไม่จำเป็นต้องยัดลงไปในรูหูนะครับคือถ้าเป็นหูฟังยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นเนี่ยบางทีมันเป็นแบบ earbud หรือว่า in ear เวลาใส่ไปเนี่ยมันต้องยัดลงไปในรูหูนะทำให้บางทีเนี่ยใส่ไปนานๆใส่ไปทั้งวันเนี่ยอาจจะแบบอึดอัดหูแน่นหูเจ็บหูนะครับผมปัญหานั้นนะครับจะหมดไปถ้ามาใช้เจ้าตัว Kawa i6 ตัวนี้นะตัวนี้เวลาใส่ใช้งานเนี่ยเพียงแค่แปะอยู่ข้างนอกของใบหูของเรานะครับไม่จำเป็นต้องยัดลงไปในรูหูนะครับมันก็ได้ยินเสียงดังชัดเจนนะครับผมทำให้ใส่สบายใส่ได้ทั้งวันไม่อึดอัดไม่แน่นหูนะครับตัวนี้ใส่ได้ทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะนี่สามารถปิดได้นะครับผมนี่นะ ตัวนี้นะครับก็เป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับเวอร์ชัน 5.4 นะกินพลังงานน้อยเชื่อมต่อได้รวดเร็วแล้วก็เสถียรอีกด้วยนะครับเวลาดูหนังดู YouTube เนี่ยเสียงตรงกับภาพหรือว่าเสียงไม่ delay ด้วยนะตัวนี้มาพร้อมกับ game mode นะเป็นโหมดเล่นเกมที่เสียงตรงกับภาพ delay น้อยมากนะหรือว่าเป็น music mode ที่ให้เสียงที่ดังฟังชัดเบสหนักนะครับผมตัวนี้นะก็คือ driver หรือว่าลำโพงของเจ้าตัวหูฟังนะครับตัวนี้มาพร้อมกับ driver หรือว่าลำโพงขนาด 16.3 มิลลิเมตรนะเป็น driver ที่มีขนาดใหญ่ให้เสียงดังชัดเจนแล้วก็เบสหนักนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอตัวนี้นะยังคุยโทรศัพท์ชัดเจนอีกด้วยนะตัวนี้เขาจะมีไมค์มาให้ถึง2ตัวด้วยกันนะไมค์ตัวแรกเนี่ยจะทำหน้าที่รับเสียงคุยโทรศัพท์นะรับเสียงพูดของเรานะครับผมแล้วก็ไมค์ตัวที่2เนี่ยจะเป็นไมค์ที่ทำหน้าที่รับเสียงรบกวนนะแล้วก็มันก็จะประมวลผลผ่านทาง AI ที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนนะทำให้เสียงที่ได้ออกมาเนี่ยเสียงดังฟังชัดแล้วก็ไร้เสียงรบกวนหรือว่าเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาน้อยมากๆนะ ตรงนี้นะครับยังมาพร้อมกับนี่ไฟ LED นะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตัวนี้นะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของตัวหูฟังนะมีเหลืออยู่ 97% นะครับผมตัวนี้คุณสมบัติของเขานะก็คือแบตมันอึดมากๆนะชาร์จแบตครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถคุยโทรศัพท์ได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง 20 ชั่วโมงนะแล้วก็ standby ได้ถึง 600 ชั่วโมงเรียกได้ว่าชาร์จครั้งหนึ่งนี่คืออยู่ได้ทั้งวันหรือว่าอยู่ได้ไปหลายวันเลยทีเดียว อันนี้นะก็เป็นปุ่มกดรับสายวางสายหยุดเพลงเล่นเพลงนะ อันนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงกดค้างเป็นการเปลี่ยนไปเพลงถัดไปนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตชาร์จ รุ่นนี้นะจะเป็นพอร์ตชาร์จแบบ Type C Fast Charge นะ ชาร์จเต็มภายใน 40 นาทีเท่านั้นนะ คือชาร์จ 40 นาทีฟังได้ 20 ชั่วโมงนะ เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆนะครับผม ตัวนี้นะน้ำหนักเบาใส่สบายนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องยัดลงไปในรูหูนะครับ บอกเลยว่าใช้ดีมากๆนะ แนะนำเลยนะตัวนี้นะ เจ้าตัว Kawa i6 ใส่สบายไม่อึดอัดไม่แน่นหู คุยชัดตัดเสียงรบกวนดีแล้วที่สำคัญแบตอึดอีกด้วยนะ มาพร้อมกับ game mode อีกด้วยใช้เล่นเกมได้เสียงตรงกับภาพหรือว่าเสียงไม่ดีเลยนะครับ ในกล่องนะก็จะมีนี่สายชาร์จ Type C แถมมาให้ แล้วก็มีถุงที่ใช้สำหรับเก็บหูฟังแถมมาให้ด้วยนะครับผม ถ้าใครสนใจนะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ